หลังจากต่อจิ๊กซอว์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังบ่แล้วเด้หญิง นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ไม่รู้แหละ อารมณ์หนูยังไม่ลงเลย แม่ต้องพาหนูไปซื้อหมูกระทะมากิน ว่าซั่นว่า <laughs> โอเค โอเค ซั่นนะ นี่ บักโตดี บักโตต้นเรื่องนี่ บักเสื้อลายๆ นี่ หลังจากนั้นเราก็เอารถออกค่ะ ไปค่ะ ไปหาซื้อเนื้อย่าง ซื้อหมูกระทะ โอ้ย ลูกสาวคนเดียว FC ลูกเพจหลายคนก็ถามเนาะ ยายแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้าคือสิม่วนเนาะ อันการเฮ็ดงานนี่มันบ่เท่าใดเด้หญิง มันม่วนมันชิล แต่ว่าการเลี้ยงลูกนี่ติ ฉันละปวดประสาท อันน้อยๆ นี่ก็สำคัญเด้นั่นหญิง มันบ่ได้ย้านอีหยังเด้นั่นน่ะ มันบ่ยอมเอื้อยมันจักเม็ด แล้วก็จอมกวนที่สุด เขาเล่นอีหยังมันก็เล่นอันนั้น ขนาดแบ่งให้คนละอันคือกันมันก็บ่เอา มันสิเอาอันอยู่ในมือเขาจั่งซี้แหม มื้อนี้ก็พากันขนกันทั้งครอบครัวนั่นล่ะ มาซื้อเนื้อย่าง มาซื้อหมูกระทะร้านเก่าร้านเดิมค่ะ ร้านเจนเขาสวนกวางเป็นร้านประจำไปแล้ว เพราะว่าหยังติมันแซ่บแหม บ่แม่นหยังดอก เจ้าของร้านเขาเจ้าก็เป็น FC บ่ คันเป็น FC แต่ว่าคันบ่แซ่บพวกฉันก็บ่ได้มาดูปานนี้ แต่ว่าอันนี้มันแซ่บแหม แล้วของเขาเจ้าก็มาหลากจากจ่ายหลายอย่างพร้อม หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ศาลากลางบ้านบ้านโนนเจริญ ก็เอารถจักรยานนั่นล่ะมามอบให้ผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการจับฉลากของขวัญปีใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นรางวัลพิเศษที่ผู้ใหญ่บ้านขอจากบริษัทแมนดิวนั่นนะ พวกฉันก็เลยเอามามอบให้ ก็เป็นสินน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ นั่นล่ะ เพราะว่าหยังว่าติ เฮาใช้สถานที่หมู่บ้านแห่งนี้นั่นล่ะในการทำมาหากิน บริษัทเฮาก็มาเปิดอยู่นี่ เฮาได้อยู่นำหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้หลายแล้วเด้หญิง โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อ สถานที่แห่งนี้หมู่บ้านโนนเจริญ ก็เป็นสถานที่ทำเงินของเราได้เยอะเหมือนเดิม ต้องขอบคุณหลายๆ ถามว่าไปเฮ็ดหม่องอื่นได้บ่ ฮึ บ่ไป ส้นอยู่นี่ล่ะ <laughs> อย่าว่าเด้อ ขนาดเฮือนซานบ้านซองหรือว่าออฟฟงออฟฟิศเนาะ พูดถึงนั่นนะ ไปสร้างไปเฮ็ดอยู่หม่องอื่นก็ได้ บ่ค่ะ มาแหย่มาส้นอยู่นำแม่ย่านี่แหละ โอ้ย จั่งใดดีล่ะเนาะ อบอุ่นเนาะ ตราบใดที่แม่ย่าฉันลาวบ่เอ่ยปากว่า โอ้ย มื้อใดสูสิออกเฮือน พวกฉันก็บ่ออกดอก แม่นลาวเอ่ยปาก พวกฉันก็สิบอกว่า โอ้ย เดี๋ยวแน่ เดี๋ยวแน่ อีกจัก 2-3 ปี <laughs> นี่ บอกแล้ว มึนเกินพวกฉันบ่มีอีกแล้ว มื้อนี้พวกฉันก็สิได้หม้อหมูกระทะมาใหม่เด้ หม้อหมูกระทะอันนี้เป็นหม้อหมูกระทะที่แบบว่าสามารถพกพาไปไสได้สะดวกเลยนั่นนะ เป็นทั้งหม้อปิ้งย่าง หม้อหมูกระทะ เฮาก็เอาถ่านใส่ทั้งใต้เลยเด้ แล้วบัดนี้อีกชั้นหนึ่งก็เอาใส่น้ำจั่งซี้นะ บอกเลยว่า อุ้ย ฮ้อนไวฮ้อนดีบักคัก สามารถไปแคมปงแคมปิ้งแบบนี้ได้ดีเลย ราคาก็บ่แรงพร้อมหญิง 100 กว่าบาทหรือ 200 กว่าบาทนี่แหละ คันจะจำบ่ผิดนะ ถ้าผู้ใดสนใจหม้อหมูกระทะมินิมอลแบบพกพาแบบนี้ก็ไปตำที่ตะกร้าต่อๆ ดุจจ๋าพาแซ่บได้เลย นี่ลูกสาวนั่นนะ สมกับเพิ่นอยากเด้อ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็สั่งความพร้อมเด้ แม่ วันนี้กินหมูกระทะเราไม่ต้องเน้นซีฟู้ดนะ หนูเบื่อกุ้งแล้ว เบื่อหอย เบื่อทุกอย่างแล้วนะ เกี่ยวกับอาหารทะเล ว่าซั่นว่า เอาแล้วหนูอยากกินอะไร หนูอยากกินสามชั้นย่าง เอาแบบจุกๆ เลยนะแม่ เอาแต่สามชั้น อย่าเอาอย่างอื่น ว่าซั่น <laughs> พ่อเพิ่นเลยวางได้ฮู้บ่ โอ้ย ก็เห็นว่าก็ได้ ก็ให้พ่อกินปลาดอนลงดอนลี่ ผ้าขี้ลุงขี้ริ้วนำแน่ ว่าซั่นว่า เชื่อบ่ ฉันซื้อมาจากร้านเจนนะหญิง ฉันซื้อมาสองสามชุด ทีแรกก็นึกว่าสิบ่มีคนมากินนำหลายปานนี้ แต่ว่าตั้งแต่ระหว่างทางที่ซื้อนั่นน่ะ เข้ามาในหมู่บ้าน เอิ้นคนตั้งแต่หัวบ้านพุ้นค่ะ เรื่องใดเพิ่นสิบ่มา <laughs> ก็เอิ้นแต่อ้อมๆ แอ้มๆ ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ ก็มีย่าสุกเมียผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ปู่สุกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ แล้วก็ย่าสั้นย่าปน แล้วก็มีอาจอยกับแฟนเพิ่น ก็แค่นี้เลย ก็กินกันนั่นล่ะ แล้วก็พ่อปู่ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อส่งท้ายปีเด้ ก็บ่ต้องแซวว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว ตามสเต็ปเดิม ดุดดองคลิป มื้อนี้พ่อปู่ฉันกินน้ำเก๊กฮวยบ่มเด้อหญิง สังเกตง่ายๆ พ่อปู่ฉันน่ะ ถ้าลาวกินน้ำเก๊กฮวยนี่ ลาวสิเว้าคล่องโลดตั๊ว ลาวสิเว้าไหลลื่นคือหยังนี่ แต่ว่าก็บ่ให้กินหลายดอก เพราะว่าหยังติ ก็เคยจั่งบอกนั่นล่ะ ลาวเคยผ่าตัดลำไส้มา ก็กินเทื่อละสองสามแก้วนี่ล่ะ แต่ว่าระหว่างยกแก้วนี่กลอกกลอก น้ำแข็งบ่มีสิทธิ์ได้ละลายเลยเด้ แล้ว ณ เวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่ม หญิง หลานเธอยังบ่ทันได้นอน มันหาวดองๆ นี่ นี่มันเล่นนำอ้ายนี่ แฮ่งน้องอาร์มี่นั่นน่ะ ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านมาเล่นนำแม่นบ่ โอ้ย หญิงเอ้ย มันแล่นนำเขาว่าซั่น เดี๋ยว เด็กน้อยขวบเดียวจั่งใดจั่งมักเล่นมักหมู่ขนาดนั้น ขนาดแม่ย่าเนาะ ลาวนอนอยู่เทิงเฮือนเนาะ เสียงมันดังขึ้นไปหาลาวพุ้นน่ะ เสียงบักดินแดนฮ้อง ลาวก็เปิดหน้าต่างออกมาเด้ ห้วยห้วย บักน้อยๆ นี่ ปานใดมันสินอน มัน 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแล้วเด้ ว่าซั่นว่า แล้วเบิ่งเธอเบิ่งตาเด็กน้อยแหน่เปียง เธอว่ามันสินอนง่ายบ่นี่ มันหาวดองๆ อยู่นี่ ฉันว่ามันบ่นอนให้ง่ายเด้นี่ <laughs> เอา บักหล่าสิถ่า countdown เนาะครับ บักหล่าบ่อยากนอนง่ายครับ เหมือนรู้เลยนะหญิงว่ามื้อนี้เป็นคืน countdown นะ จั่งใดจั่งบ่นอนเอา แล้วขณะนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 4 ทุ่มแล้วแม่นบ่ ย่าสูกับน้องอามี่ก็เตรียมตัวสิกลับแล้วแม่นบ่ แล้วเบิ่งบักน้อยๆ นี่บาดนี้ดึงอ้าย บ่ให้อ้ายเมือ บ่ให้อ้ายกลับ หญิงเอ้ย อ้ายขึ้นรถแล้วก็กระชากอ้ายลงมา ทุกคนพากันหัวเราะว่าซั่น นี่นี่ อ้ายขึ้นรถแล้วก็ไห้แหม <laughs> จะแม่นมันมักหมู่มักพวกคักซะ แม่มันคือบ่มักหมู่มักพวกปานนี้เอา แล้วมื้อนี้พ่อปู่ฉันก็เตรียมไปสวดมนต์ข้ามปีพร้อมเด้ โอ้ย สวดรู้เรื่องบ่น้อ ได้น้ำเก๊กฮวยไปสามสี่แก้วนั่นนะ <laughs> ทีแรกก็พากันเว้ากันว่าสินั่งกินไปเรื่อยๆ จนว่าฮอด countdown คือสิบ่ไหวดอกหญิง เพราะว่าหยังติ ฉันนั่นนะตั้งแต่มีน้องหมิวแล้ว บ่ได้พบพ้อการ countdown มาเป็น 10 ๆ ปีแล้วเด้ บ่เป็นหยังดอกค่ะ ถึงเวลาเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงเขาเจ้าฮ้องโฮโปปีก็ส่ำ countdown แล้วล่ะ จั่งตื่นมาตอนนั้นเอา <laughs> และนี่บักน้อยๆ นี่หลานชายพวกเธอหญิงเอ้ย พอแต่อ้ายอามี่เมีย เทิงแล่นนำรถเทิงไห้เด้นั่นน่ะ บ่อยากให้เขาเมียแต่ละโตนแต่ละโตน หลังจากนั้นฉันก็ได้รอได้พาดินแดนไปนอนเด้ เพราะว่าหยังติ มันเกือบ 4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ มันถึงเวลานอนแล้วค่ะ ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับน้องสาวก็ซอยกันจัดแต่งแบ่งบายเมี้ยนแบบนี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ถ้วยชามนำมะกรจานก็บ่ค่อยหลายดอก เพราะว่าหยังติ เฮากินหมูกระทะมื้อนี้เฮากินจานกระดาษเนาะ เพื่อสะดวกสบายในการเก็บล้างค่ะ ก็สิได้ล้างแค่แก้วนั่นล่ะกับหม้อหมูกระทะแค่นั้นเลย บอกเลยว่าในช่วงระยะเวลาปีที่แล้วแม่นบ่ มีอีหยังที่เปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่าง แต่ใดๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของฉัน มีแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณครอบครัว ทุกคนถือว่าเป็นรางวัลและเป็นของขวัญในชีวิต บอกเลยว่ามันดีมากๆ แล้วในปี 69 ปีนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีตลอดไปเหมือนเดิมที่ผ่านมา สำหรับคนอื่นชีวิตในปีที่แล้วเป็นจั่งใดฉันบ่รู้ แต่สำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่ามันดีมากๆ มันไม่ได้ทุลักทุเล มันไม่ได้หกลุกคลุกคลานใดๆ เลย มันผ่านมามีแต่สิ่งที่สวยงามและสิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีตลอดไปเด้อ